สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสาระ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารที่ของเด็กอายุ 15 ปีที่ เธอได้รับอุบัติเหตุแล้วก็เสียขาซ้าย จากนั้นนะคู่กรณีก็เยียวยา แต่ว่าแม่แท้ๆเนี่ยเอาเงินเยียวยา 400,000 บาทไปพูดง่ายๆนะครับเหมือนเชิดเงินหนี แต่คุณแม่เขาอ้างว่าเอาเงินไปฟ้องแพ่งคู่กรณี สุดท้ายก็ติดต่อคุณแม่ไม่ได้นะครับผม โดยเรื่องราวนี้ก็คือเมื่อวันที่ 21 มกราคม 66 นะครับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เสียหายก็เป็นหญิงอายุ 15 ปีเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับผู้สื่อข่าว และเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงวันที่ 28 พฤษภาคม 65 เนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุ เธอเนี่ยโดนรถเก๋งสีดำปาด แล้วก็ทำให้รถเธอเสียหลักกระเด็นไปอีกช่องทางหนึ่งทำให้โดนรถเก๋งสีขาวมาทับหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ทำให้เธอเนี่ยต้องเสียขาซ้ายไปในที่สุดแล้วก็ได้บาดเจ็บอย่างหนักด้วย ตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ 1 เดือน มีค่ารักษาจำนวน 180,000 บาท ซึ่งในขณะนั้นแม่ของผู้เสียหายทำงานเป็นพนักงานกวาดขยะในกทม ทราบข่าวจากป้าซึ่งเป็นผู้ดูแลจึงได้เดินทางกลับมาที่ร้อยเอ็ดและได้ใช้สิทธิข้าราชการเบิกจ่ายให้ ต่อมาศาลพิพากษาตัดสินคดี โดยให้คนขับรถยนต์จ่ายค่าเยียวยารักษาเป็นจำนวน 500,000 บาท และผู้เสียหายต้องได้รับเงินประกันพรบอีกจำนวน 224,000 บาท ซึ่งในวันนัดรับเงินเยียวยารักษาให้ผู้เสียหายจำนวน 500,000 ได้มีการจ่ายเงินสดที่หน้าบัลลังก์ศาลซึ่งเงินจำนวนนี้แม่ของเธอเป็นผู้ถือไว้ จากนั้นผู้เสียหายได้ขอเงินค่าเยียวยาแม่จากแม่มาเก็บไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษาและดูแลรักษาตัวเอง แต่ผู้เป็นแม่กลับมอบเงินให้เพียง 100,000 บาท และบอกว่าจะนำเงิน 400,000 บาทไปจ้างทนายฟ้องแพ่งฟ้องร้องทางแพ่งกับรถเก๋ง ระหว่างพูดคุยกันที่ศาลได้เกิดมีปากเสียงกันเนื่องจากผู้เสียหายไม่ยอมพร้อมระบุว่าก่อนหน้านี้แม่เคยทำร้ายเธอจนกระทั่งมีการขึ้นศาลแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูสุดท้ายศาลพิพากษาให้ผู้เป็นพ่อมีสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรโดยชอบธรรม จากเหตุการณ์ทะเลาะเรื่องแบ่งเงินในศาลผู้เป็นป้ากลัวเรื่องจะบานปลายจึงได้บอกให้กลับไปคุยกันที่บ้านแม่จึงรับปากแต่เมื่อกลับถึงบ้านแม่กลับมาบอกว่านำเงินจำนวน 400,000 บาทไปฝากธนาคารแล้วจากนั้นแม่พาผู้เสียหายไปรับเงินประกันของโรงเรียนเป็นเช็คจำนวน 36,000 บาทและได้เอาเงินของผู้เสียหายไปด้วยและให้สัญญาว่าจะโอนเงินกลับมาหลังจากเอาเช็คไปขึ้นเงินแล้วแต่ผ่านไปเป็นเดือนยังไม่มีวี่แววผู้เสียหายได้โทรและไปหาแม่จนเกิดการทะเลาะกันผู้เป็นแม่จึงยอมโอนเงิน 36,000 บาทมาให้ หลังจากนั้นผู้เสียหายทั้งโทรและแชทหาแม่เพื่อจะทวงสัญญาที่บอกว่าจะนำเงิน 400,000 บาทแต่แม่กลับบ่ายเบี่ยงและไม่คืนเงินให้พร้อมอ้างว่าใช้เงินซื้อที่หมดแล้วถ้าจะฟ้องแพ่งจะขอแบ่งเงินที่ได้จากประกันพรบจำนวน 224,000 บาทคนละครึ่งจึงจะดำเนินการฟ้องร้องให้ แต่ผู้เสียหายไม่ยอมแม่จึงได้บอกให้ผู้เสียหายไปบอกทางพ่อให้ไปดำเนินการฟ้องร้องแทน ซึ่งทางพ่อบอกไม่มีเงินจ้างทนายจึงได้ยกเลิกการฟ้องร้องคดีทางแพ่งไป ผู้เสียหายยังกล่าวอีกว่าถึงจะไม่คืนเงิน แต่ก็อยากที่จะเรียนหนังสือต่อเพราะกำลังจะขึ้นม.4 โดยปัจจุบันก็ไม่สามารถโทรหรือติดต่อหาแม่ได้อีกเลย และยังไม่ได้รับเงิน 400,000 บาทคืน ผู้เสียหายวอนขอแม่ให้นำเงินเยียวยาที่รับไปกลับคืนมา ก็เรียกว่าใครได้ฟังข่าวนี้ก็คงจะแบบ <laughs> สุดยอดนะครับ คนเป็นแม่จริงๆแล้วก็เป็นแม่ลูกกันแท้ๆเนี่ยคนเป็นแม่น่าจะหวังดีกับลูก แต่ว่าเอาเงิน 400,000 ไปเลย แถมนะครับพอตัวลูกบอกว่าจะฟ้องแพ่งเนี่ยแม่ก็คือแม่ต้องฟ้องแพ่งให้แม่ก็บอกว่าขอแบ่งเงินจำนวน 224,000 ถ้าไม่แบ่งก็ไม่ฟ้องให้ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถมินไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ